ที่รัก นี่คุณเป็นอะไรคะ รีบๆมาต่อกันเถอะ
โอ้ย ต่อบ้าต่อบออะไรล่ะไม่มีอารมณ์แล้วเว้ย ทีหลังอ่ะคุณก็หัดล้างให้มันดีๆหน่อยนะ กินเบ็ดกับปลาเค็ม
ทำไมคุณพูดอย่างนี้อ่ะทีเมื่อก่อนคุณไม่เห็นจะว่าอะไรเลย นี่คุณเบื่อฉันแล้วใช่ไหม
โอ้ยไร้สาระเสียแล้วเว้ย โอ้ย ไม่เอาเลยเว้ย
นี่นะกลับมาเดี๋ยวนี้นะ กำลังจะมีความสุขอยู่แล้วเชียว
พิงค์ นี่แกเป็นอะไรของแกเนี่ย
ก็ผัวฉันน่ะสิพี่เขาว่าฉัน กลิ่นเหม็น ทั้งๆที่เมื่อก่อนอะนะเขารักฉันนักรักฉันหนาแต่ตอนเนี้ยเขากลับมาว่าฉัน เขาต้องเบื่อฉันแล้วแน่ๆเลยอะพี่
ผัวแกเขาไม่ได้เบื่อแกหรอก แต่เขาไม่เคยรักแกเลย พี่เคยเตือนแกกี่ครั้งแล้วว่าผู้ชายคนนี้มันไม่ใช่คนดีอ่ะแต่แกก็ไม่เชื่อพี่ แล้วตอนนี้แกรู้ไหม ชาวบ้านเขานินทาเรื่องผัวแกมีชู้ไปทั่วหมู่บ้านแล้ว
นี่พี่มาว่าผัวฉันนะฉันไม่เชื่อหรอก
เออไม่เชื่อก็ตามใจแล้วอย่ามาร้องไห้ฟูมไฟกับฉันอีกอ่ะ
พิง อากาศร้อนขนาดนี้นี่มึงจะไปไหน
ฉันจะไปตามหาผัวฉันค่ะ ว่าแต่พี่สองคนเห็นผัวฉันไหมคะ
อ๋อ พี่เห็นมันอยู่ลำธารท้ายหมู่บ้านนู่นน่ะ
ขอบคุณนะคะพี่
มันคงยังไม่รู้ว่าผัวมันอะมีชู้
ใช่ใช่ ไปเราไปกันเถอะ
ไหนๆ เราก็อยู่กันสองคนแล้ว เขาว่า มาทำอะไรกันดีกว่าไหม อย่างเช่น
นี่มึง มันนี่ นี่มึงมายุ่งผัวกูทำไม ผัวมึงต่างหาก
ที่มายุ่งกับกูก่อน
จริงเหรอนัท
ใช่ ไหนๆมึงก็เห็นแล้ว กูไม่อ้อมค้อมเลยก็แล้วกัน ตอนนี้ กูรักเอิญ เขาทั้งสวยกว่ามึง อึมกว่ามึง ผิดกับมึง ที่จับตรงไหนก็ไม่เห็นมีอะไรเลย แถมตรงนั้นก็ยัง
นี่มึงกล้าหุ่นหยิบกูได้ยังไง
อย่ามายุ่งกับกูนะ เออ ที่รักครับ ผมว่าเราไปกันเถอะ
ไอ้ไอ้ผู้ชายเองซวย ไอ้ผู้ชายเองซวย กูไม่น่าไปหลงรักคนอย่างมึงเลย
พอได้แล้วนะพิงแกจะดื่มอะไรนักหนาเนี่ย ดื่มไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมาหรอก
ก็ฉันรักของฉันนี่ฉันอุตส่าห์เชื่อใจมัน แต่พี่ดูสิ่งที่มันทำกับฉันสิ
มีสติหน่อยได้ไหมพิง แกทั้งสวยทั้งเก่ง แกจะไปเสียใจกับผู้ชายแบบนั้นทำไมอ่ะ ความรักมันก็อย่างนี้แหละมีรักมันก็มีเจ็บปวด เราเจ็บได้ แต่อย่าเอาความเจ็บปวดนั้นมาทำลายชีวิตเราทั้งชีวิตสิพิง ชีวิตคนเราอ่ะมันเริ่มต้นใหม่ได้นะพิง
ค่ะพี่
เริ่มต้นชีวิตใหม่นะพิง